နိလာရီတော့ပွဲသေးခေါပလိုလာပါတီကွာရလုံဣရရဝဲတေဝဒါလာဖော့နေဝဲဒါဣစရိအတမစ်ကလီအင်တဲလိဂျာကနွိကရနေမိယာနော်အမေတော့တမိပါတော့ခေါမြစီတာနိမေမနေလေနေတိဒိုနာဆာကွာနော်တနီရရတဝဲနိခေါပလိုလာဣစရိဣရာတာဒီတချိခီတော့ဝဲနိပတိဝဲဒါလီခေါပလိုလာဒိုနာတာနုလဝဲဒါနော်ဒိုဒိုလဝဲဒါ อิราคุาคิเลดุคุากะชชวีลคีเนาะเเวดาว่าคีพู้ซึ่งาปะตเวดาตาดือตาดูเวนี่ประตูเวดากับประตูตาป่วยนี่ป่วยลานี่ประตีลอติบาร์บ้าบ้ามี่คเลยอิรัดเวนี่ทบดเวนี่กู้เวดาแล้วก็มหาวิอิสรรดอเวตีป็นูเวนี่ดเตบล้อหญ่โดเวนี่อตุลเวดาตาประตูเวดาตาดตาย่าวัยบาสฮาดโดเวดาแล้ก็เสร็จเวดานิวเคลียร์ดเตวดาแล้วกมหาวเวดาปัิยวผัวทกาะีดานี้นา ก็อสีสเรนี่รองโดไอยาโทลาคมันนี่และโอคุซูเวย์ด่านตาปูบูเดเว,วนี้เนาะให้กิเปอร์ทอยด์อ่ะโดโดไวให้กิเปอร์ทอยดานี้เนาะป้าพระทอยดาตาและแคมแคมราเมญะแ,แล้ว,ลวพอกำเนิดเดบบราห์โคผู ก็เดกกเที่ยวก็ด็ก็ตัวทวได้เลอรเจลวได้เลออิร่านเวนิมานเนอร์วีดัลเลออสรายอลพอคุ่นี้ล้อมดูจาเวนิมีดาแพรพารกนดาต่ละโพร่เพกาเดดาเสียนี้ตาตมีบาบาซาโเตวดาดีตัวะพอล้วปอคิดพานี้เนาะเออกันหนาวดิเนตัวนี้ก็เชื้อกัมาไววไดัลก็ดอกในที่วดาอิหร่านมาเนอร์ด้าตมาเนอร์ด้านี้เนาะเขาคุณดอเบทีเนาะอเมริกากุ้ยเววดาดูคุณนูราแล้วว่าเจ้พอคู่นี้เนาะ ไอ้ nuclei ตย้งลอตีนฮักวแค่ละแค่สิอิสเรมาหักวกบอยยูปลอคือบบมาหักอะกบอยูที่ดดูคาร์ลมนซาตีนี่พอที่พกพูดทดดูกะกาดีบานี้อทิคุกเลือดผ่าตีจะจุ่นยัเธสิบ่ะอาคท่านีวที่ผ่ายก็ตัวธอดีลอนเหนือเนาะยิเจนอาพอที่ผายนี้เนาะอามิโชอที่ก็มีลบปอดอบิดาเลนี้ เกจ์ไวได้เลยอันนึงหรอถ้าเวนี่มีดาวปอดดุยตลโลช้อนี่มีอะไรบะเดอเพยดาวนี่เนาะวปาพระอตาดอเจดาเลอร์เนาอคาลอยดามู้าเลยอิสร่เอ่อตึกด้านลอดตบลิตอาเนาะบัสดาตมีตาต้ร์คอนี่วาที่เพยมาเนอร์ดามาเนอราเลืองชิคิตตอบุนี้อิรักคาลอยดามู้าเลอกาะอกกาญะเ่ยนักกีฬาเตะบาดาจราเลอออคาลอยดาตลอด่ิพานีมีดาวปวกกเนิดตดอโลเอ่อตาชายฮี่ิพา ดอกอะคาลาเวด้าด้านนี cual, ้เนาะอิสราเอลจะตีดาลเนาะถกะบะประเทศอียิปต์ที่หกันนี้มีอระเทอิสราเอลที่พวกเขาพูดถึงผ่านอดอกเพล่อเมริกาเละกุยหลานอเวด้ามโนธาเอ่อกระชาวิอารนี้เนาะอเมาร์เวดาอเมริกาเวเนาะดอกคาลาเวดาอเมริกาสื่อเวลลแล้วอู้เวดาแล้วคาตาชิโกเพนีเดเวเนาะคาลาเวดาจะบลิปเลยเนาะ บัซาโดแต่บ้านโน้ตเพลบะต่บ้านโน้ตเพลบะต่บุลาเดเบมาแต่ซีเวดาบะเนาะกูนี่อิรักโอโทโททั่นเลยอะอเมริกาเนาะโดว่ากันโดเวดาเลยเนาะมิเมดาและอิสเรียสืออดีน <c oughs> ี้เนาะอเมาบ้าดูเวดาอิรักเซียเลยเนาะมาฮะอยลกบอกอยู่ปลอกคือเบเนาะสิกบอกอยู่ที่นี่เบเนต่จากกานี้คิซี่เบบาแล้ต่มาฮะโกลเวดาตาเนาะตแต่ซีเวดาสิโคุกเลนี่แต่จากกานี้อากระเสือกสิบะ เดอัชิโปก็โพสต์่าพนี่เนาะซีเวดาตะกะทูเยดชิลวยกากรณีป่าเวลาเดอเอาเสีอสีนี้เนาะป่าบ้ามูบัตดานี่เซอร์กิาจะชิโคกะคุณนี่ทุตัวสาวะมนตามมาเนื่อยได้เลยโดออเมริกาเลยกุยหลอนี่เวลามูซาเวนี่ผัดดุเนาะแล้วมีนะดูคุซาคอชเวนี่เนาะนิวเคลียรตลอดะาแค่ละาสรติเตล้วนิวเคลียร์ตลอดะว่าบาลอเมีย ดอกแค่มาด้วยนี่ก็เชฟยาเวดาติลดที่ลดเชลอเมริกา่คุกเลิศจะหนีไงเชฟยาหลวดาเลยเออเวทีกระเจกระโวด้าสายดีเลยเลือตัดดือลอยอีดอตดดด้วยนี่ตาอุตสาะที่พมาตาดีเลยก็เชฟยาเวดานที่แค่มาเนาะคูนี้เนาะว่ามานนี้แตกระโดไวดาเลยอิสรีกชูดัตลาลอนอเมริกาไปอยู่ไวดาทักคมาเจอไว้นะเกตนี่มาตะเกียร์เราลดหัวบ้าเนาะเจดอืถ้าวันนี้เกดูตัว အဲပရတမူတပလတေကရောရမနော်တော်ဝဲအတကတူဖာနေလော गाई တလဲတေနာဟွေရာဟကဒ obbies လဲဒွတအပတျောပါနော်ဂျာနေလောနော်နေကလဲတီလကောဘူနီပတာစာတီဖာဘလအကူဘကူတေတဖာဒီနီတီညာဝဲတလောအစ္စလာမစ်ရီဗော်လူရှင်းဂါဒတပွေဝိနေနော်မဖောလောအတီကောချီယလဲမဟာကောအတီကောချီယလဲမဘဒိုအတီကောချီယလဲနော်တီညာဝဲတလောနော်ဒိုအီရန်တေကတ်တော်ဝဲတလဲနော်အဖောဝဲတ ปวานุยกียาละบ้าัวรเดาดอิสเระดอกพ่อเวดาปวากนุยกยานี้มีบาษาดอปนนุยกยาแคลเวนี้อเมีเวดาปวาบัเดอิสเรียที่เมียนี้มาทำอะไรติญลอติบาดอกอเมริกาเาปวอิสเรลพูสิโกบะบ้านิโคลาพ่อเวาปว่าดดูทเลมครบรอเปล อิสราเอลตามเมติภาโดยอเมริกาตามเมกฤติภาพิ่งทีแไว้ติตามลอตากลเลคสิมาซีเวดาอกุยลอดม่ปุลอติลอเชคุตาเนี่ยไว้ติปลีดาผือได้เดอตมืยจะปลอดเด้อก็เย่ไปลชมวยดาลบ้าทว่เดอิสราพ่อไอแค่ละหรอดิสุลก็ไปยอลก็ไปยอนี้เนาะตัวมอสุรุติภาพเปิดานนี้เนาะ ဘဝကလာလာမြပလီဝဲဒါလဲမြချုံမူဝဲဒါလဲအဘထွေဒါတော့ပစတစီကွေးနီမာတီယဲခဲလောအတမိဝဲဒါဘဝလဲအဘထွေဒါလဲဒီတိုလေးရေတော်နီရတိုးထွန်းနီခြိပါရတယ်လဘယဒော့တဲဘကိုပြောင်းမတီဝဲဘလူးကလရတဘထွေဒါတဲ့ခရီနီစီပါအခုသားနီနော် အပေါ်တာပေါ်တိဖာဒီမီဘာသာတော်ပေါ်တိဖာမီဒါခါချာတိပုကောပူဒဘာသတိပေါ်တိဖာညာတက္ကမတူအိုဒါလေးဘာဘာသာတော်လာပုကွင်းဝင်းစတိတ်ဝင်းနော်ဘလော့ချေသီးဝဲတာဘွာသဲကဒဲဝဲတာလဲအသာဘသွဲဒါဒဲအစ္စရီနော်စီယောအကူရဲနော်ဒပွသဲဂိုင်နေအမီမီတာအီဒရစ်အလီအဇာရှိုဂျာဒရသုလ်အမေနော်မတ်တီဝဲရဘသဲဂာနေနော်ဒဘလော့ချေသီးဝဲတာဩနော် डॉ नमिक्वा वेडाई नि नो खेई नि नो लेट द रू कॉओ वे लॉक किनी इराम मी वेडा टी कॉड बिला पदु बवा माथिवेरा बवा आकटलो सिन्यो थेरा बवा आकटलो डो ले संडे नो पुक्वी संडे डो मंडे फेनी सिकोनी नो माथिवेरा बवा नो ले टेडा ले आटा मी वेडा ईसरे मसा एजेंट डोटाते भाई नि नो मी वेडा ल लेडी तो क กะปียหลอเวด่าซูคมหลอกะมาอุมเหมอุ่นนาเวด่าโฮหลอดอพูเวบำนี่ขุเลนิซินะหูบูอิสราเอลมาไซเอเจนต์ปัวเตร์ไฝนี่หนออเปอะฉัวอะคลออะเล็กเทเลนี่หนอนคือติญาสะควากืนจะชุมตะละวะเลปลาหลอวิยะเนปัวเตร์ไฝนี่กะฉินออขอเวเพนี่นี่หนอเนาะปัวเตร์ไฝนี่ละทะตะกะซอวินิปัดดิฝายยีเล အော်ဘာဒီဖားဂျီလီဒေါ်ဖတ်စ်ဖလာမိမင်တားအီရန်တိဘ်ခ်ကပို့လာဝသူဝါသစ်ဖာနေနော်ညွန်နေနေဘဝချူဒောက်ကွေလာတိခ်ကဘဝဟဲယောပါစပို့ဒေဘဟဲယောတိအော်လេសီယာကွေလာကိုရူပါလသိခ်ကအကြာချာနီတီနော်အစ်ရစ်ဆူဝဲဒါနော်အာတာမေကလီဒီနေတဲ့ဖာခိုးသားနေအီရန်တဲဝဲဒါလာဖော့နေဝဲဒါပေါ်ကနွိကရဝဲရီတဲစီဘာသသေးကမေတာမေကလီနော်ဘာသသေးတမေပါနကေရေတဲဘို့ဝဲဒါလာအာကီမီရာဘဝချူပိုကပို့လာတဘခါဝဲဒါဒအာ ต่คืถ้ากลัวเว่ะมีดเลยอีรันเวนี้ไอดูแี่รอยดาเอนี่ที่อะประมาที่อะไอเจะดูดูเน้อที่อะเนาะประมาณเนื้อใจอากุยเรอมไม่ปูผม่ปูผัดดูเลคาชาลอเมริกาสุ้นลอดเนี่ยสบูรัตบมาตสเดียปวอดที่พายเนี่ยก็ต่วทลามาสีดดีแล้วเมียเควันนี้มีดาเนาะถ้เลยแยดูอ่าวันนี้เตเวลาบคขดเอะจะง่ยอ้ยาโชล่าขมันนี่้วยนี้เนาะให้กีทอล่าปูเดอ လေလော်ဝဲဒါလဲအီရန်ဘာနဲတာနော်ဘာဆာဒတာဝဲနီမီပရိုပဂန်ဒဲစီတန်နီတာတမီတတော်ဘာနဲကီတေဝဲဒါဒီတူလောပက္ကနာဒီတူဝဲဒါလဲအကချာဘွားတီဘုကောဖူရဲကနာဒီအော်ဒပေါ်လဲစဖော်တီဘာတာဟောတူတူလောဂျာဝဲဒါရေဟောနော်ကေဒဘွေဒီကေတမ်စာကွယ်လောခမင်ဆပ်စခရိုက်လဲ YouTube channel share စေကောဒါ video ဝဲနီတခေနော်ဘွီတီလောသာလဲခမားဟာကတော့